โอ้
ไม่นะ มันจบแล้ว
กูก็ยิง
ตายตายหมดเลย
สาดสาดนั่งเฉยๆมึงวิ่งมาโดนอีก
ไอ้ เซนซิทีฟ
ใครครับ
เอ๊ะไปทางนี้ได้
เฮ้ยโอ้ยโอ้จริงๆด้วย
ตรงไปตรงไปนู่นเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไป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 ซ้ายซ้ายบันไดอ่าขึ้นบันไดได้นั่นแหละ
ตรงตรงนี้หรือ
หลังหลัง
เฮ้ย โอ้ย
เราขึ้นแล้ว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 ลองดูเนี้ย
คิดเลดฟิล
ขวาขวาขวา
ไม่มีหรอไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ตกไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ขึ้นขึ้นขึ้นบันไดกลางกลางกลางมีกล้องกล้องวะ
ไม่มีหรอกพี่
ได้ได้ได้
กล้องกล้องอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน
อ๋อกูไปฝั่งเดิมก็ได้ ก็อัดหัว
เลย
ระวังระวังดักดักระวังมันดักดัก
เฮ้ยเก่งมาก
วางแล้วเข้าไปวางวางแล้ว
เนี่ยเฮ้ยอะไรอะไม่โดน
ห้องเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิง
รอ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 
นี่ไงลูกซองระยะไกลอ่ะ ลูกซองระยะไกลอ่ะโอ้โห
ดูจากจากข้อต่อจากกันแล้ว
ยังไม่กระจายไม่โดนเลยเนี่ย
ช็อกเลยโดนอะไรวะ
เลือดไม่เลือดเลยไอ้สัตว์
เออเออเอออ่ะยิงเพื่อนตายไป
ผมว่าผมว่าผมเห็นมันมานะก็นั่งนั่งยิงไม่ขยับขยับเยอะโยกเข้ามาอีก
กระโดดหน้าต่างไปเลยเลย เห็นผมผมเห็นเห็นคาบันไดอยู่เพื่อนใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเลื่อนลงมาโดดลงไปโดนกันหมดสามสามกองตายไป ก็ดีแล้ว
เทพในอันดับของโลก
กลับกลับไปโดนตายคาต่อ
เข้าเข้าตอกตายตายตามประตู
เข้าตามตามตายคาต่อ
มันตอกมันมันตอก
คำคมที่แปลก
เพิ่มเปล่า
แปลกดี
เอ้ยข้างล่างล่างว่ะ
ล่างบ่อย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเลยเลย
ถอยหลังก่อน
ไปแล้ว เฮ้ยข้างบนบนอีกกันกันข้างบน
อ่าฝรั่งทักมาชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
ค่อยตอบ
ใช่ใช่
แม่
โอ้ ไอ้ตรงนี้ไม่เนียนเดิน เอาเหี้ย
นี่นี่
อ่าเรียบร้อยกล้องกูดับ
แน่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 
โอ้ยอย่าเพิ่งทักไม่ว่างฮัลโหล
เฮ้ยเดินติดอะไรวะ ได้
พระเยซู
เร็วเลย
อ๋อที่เดิมหรือเปล่าพี่ เฮ้ย
อะไรอะไร
กูห้อยอยู่ไม่เห็นเหรอวะ ผมห้อยอยู่แล้วมันอยู่ข้างล่างมันไม่เห็น เฮ้ยคนปะวะเมื่อกี้ ยาวเปิดประทุนหน่อยไหม
ไอ้เหี้ยเหี้ยมัน
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย แม่เย็ดดุ้งเลยโอ้ หลับเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยตกใจขอโทษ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 
เพื่อนบอกกำหมัดแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ใครใครเข้าอยู่เหรอ
เอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเฝ้าอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
มันเฝ้าเฝ้าเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
ตายแล้ว
เฮ้ย
วางวางกัน
ไม่น่าเลย
วางวางมุมวางวางในเนี่ยคือแบบดีเลย
โอ้โหอยู่โคตรใกล้ไม่เห็นเลย
แต่ดีดีก็ตาย
ไม่ไม่เราเรา
เฮ้ย